สวัสดีครับ จุงกระแมวบองประโอนกรุบกรุบกันเนียแซมไซทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับ และยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับผม นะฮะสำหรับตอนนี้นะครับก็ตื่นแล้วนะครับตื่นแล้วแล้วก็ออกไปทำธุระข้างนอกมานะครับ ไปหาซื้อ <laughs> ไปหาซื้ออัน น้ำยาปรับผ้านุ่มกับแฟบนะครับว่าสิซักผ้านะครับ ออกไปแล้วไปเฮ็ดธุระอย่างหนึ่งบัดลืมซื้อแฟบกับลืมซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้ก็เลยเข้ามาอยู่หลังบ้านใหญ่นะครับ ผมอยู่หลังบ้านใหญ่ นะครับ อยู่หลังบ้านใหญ่ก็เลยแบบ นะครับ มี อ้าย <coughs> ฮักเพิ่นส่ง ของมาให้ครับผมส่งอุปกรณ์นะครับ ผมว่า ก็เป็น เกี่ยวกับ ของโทรศัพท์นี่แหละครับผมใส่เนาะ เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ ไลฟ์สดทางโทรศัพท์ แล้วก็ ใช้ อุปกรณ์ โทรศัพท์นะครับผมนี่นะครับผมจาก ต้องขอบคุณนะครับผมขอบคุณพี่ณรงค์นะครับผมขอบคุณพี่ณรงค์นะครับผมที่ส่งมาให้ครับผมฮะชื่อจากร้านบึงมือถือนะครับผมนี่ครับผมพี่น้องนะครับบึงมือถือ นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งกล้องหลังนะครับผมว่าเป็นอีหยังมานะครับครับพี่น้องนะครับจากร้านบึงมือถือนะครับขอบคุณ พี่ณรงค์นะครับผมที่ส่งให้นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับมาไกลครับผมจากศรีราชาเลยนะครับผม นะครับส่งเมื่อประมาณ3วันที่แล้วนะครับ หรือว่าผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะครับผมซึ่งอ้ายเพิ่นเปิดร้านมือถือนะครับผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็สามารถนะครับ สามารถไป ใช้บริการได้นะครับผมมาทางด้าน มือถือนะครับไม่ว่าจะเป็น จอพังเครื่องพังนะครับเกี่ยวกับมือถือนะครับอ้ายเพิ่นรับซ่อมนะครับผม เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งนะครับว่าข้างในมันเป็นอิหยังนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะครับผมนี่ โอ้ต้องใส่มีดอยู่บ่เนี่ย <coughs> เอา มันก็สิแกะยากแหน่จักหน่อย นะครับเพราะว่า เดี๋ยวโอ้ย <laughs> มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่ง มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งใส่มีดนะครับผม เนี่ย นะครับ เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับมือถือนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง แกะเอา วันนี้ออกแล้ว ขอแกะให้ดูเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าคืออะไร มีดคือจั่งมีดแขวเหี้ยนนี่ <laughs> นะครับพี่น้อง เอาตัดตรงนี้ นี่นะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอเค นี่ เพิ่นส่งมาแล้วนะครับผม โอ้ เนี่ย คือมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดู <coughs> นี่ครับผม อุปกรณ์ของอันนี้คือจะเป็นของ iPhone กับของรุ่นใหม่ตัวใช้ Type C นะครับผม นี่ครับผม นี่ตัวนี้จะเป็นตัวใช้กับ Type C นะครับผม หัวชาร์จ Type C เพราะว่ารุ่นใหม่ๆนะครับ หูฟังของหัว Type C นี่คือจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่พี่น้อง เนี่ย จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ iPhone นะครับ นี่คือ iPhone นะครับ นี่ นี่แหละครับพี่น้อง โอ้ ข่อยบ่ได้กินน้ำเลย ข่อยสะอึก อันนี้เป็นของ iPhone นะครับผม นี่ วางก่อนนะครับ ส่วนนี้ก็จะคือ iLink iLink นะครับผม iLink นะครับ เป็น iLink กีตาร์นะครับ เวลาเฮาสิ เชื่อมต่อกับการไลฟ์สดนะครับ ก็จะเป็นการไลฟ์ตัวนี้นะครับผมพี่น้องนี่นะครับ ไลฟ์สดแบบผ่านโทรศัพท์มือถือแบบง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมากมาย แต่ได้ระบบเสียงที่ดีนะครับผมก็จะเป็นอันนี้นะครับ นี่อ้ายเพิ่นให้ iLink มา2ตัวเลยนะครับผม iLink 2ตัวนี่พี่น้อง iLink 2ตัวเลยนี่ครับ iLink 2ตัวแล้วก็ตัวเสียบ iPhone เข้ากับ iLink นะครับผมนี่อีก1ตัวนะครับ แล้วก็เป็นสาย Type C เสียบเข้ากับAndroid ธรรมดาอีก1ตัวนะครับ โอ้รวมราคาแล้วก็หลายบาทอยู่ได้นี่นะครับผมขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อครับเด้อนะครับขอบคุณพี่หลายๆนะครับที่เพิ่นนะครับสนับสนุนมาตรงนี้เพิ่นคือเพิ่นอยากให้ <coughs> ช้างได้ไลฟ์สดนะครับผมผ่านระบบมือถือแบบดีๆนะครับอ้ายเพิ่นก็เลยสนับสนุนส่งของมาให้นะครับขอบคุณหลายๆนะครับโอ้ดีใจหลาย เดี๋ยวมีเวลาแล้วมีโอกาสนะครับช่วงยามกลางคืนนะครับเดี๋ยวผมสิไลฟ์สดให้ฟังนะครับเดี๋ยวก็สิเพิ่นว่าหยังอ่ะสิได้ร้องเพลงให้ฟังนะครับบ่อยๆนะครับถ้าเวลาว่างเนาะถ้าบ่ว่างก็บ่ว่ากันนะครับพี่น้องนี่แหละครับผมสำหรับอุปกรณ์นี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับพี่ณรงค์นะครับผมครับพี่น้องนะครับผมตอนนี้นะครับได้อุปกรณ์ใหม่นะครับผมนี่สุดยอดเลย <laughs> ขอบคุณพี่ณรงค์หลายๆนะครับผมฮะตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปต่อดูนะครับไปต่อเบิ้งนะครับแล้วก็ลองใช้ดูนะครับลองใช้จริงดูเลยนะครับแล้วก็จะลองไลฟ์ดูนะครับผมว่าผ่านระบบตัวนี้เข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองเอาไปเฮ็ดเบิ้งนะครับผมพี่น้องครับอย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองคลิปต่อไปนะครับคลิปหน้านะครับผมพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมมารีวิวของที่อ้ายเพิ่นส่งมาให้นะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณอ้ายณรงค์นะครับผมที่สนับสนุนมาขอบคุณหลายๆนะครับผมสำหรับของนี่ก็เป็นราคาเอาจริงๆแล้วคือเป็นราคาก็หลายบาทอยู่นะครับผมค่อนข้างที่จะถึงรวมๆนี่ก็อยู่ในหลักพันเลยนะครับผมหลักพันนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมพี่ณรงค์ที่สนับสนุนน้องนุ่งนะครับคือไปแสดงย่ำใดคันใดไปแสดงไกลๆอ้ายเพิ่นนะครับอ้ายเพิ่นก็มีของฝากของตอนอยู่เรื่อยนะครับขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆนะครับทั้งมาลัยแน่นะครับทั้งแนวอยู่แนวกินแน่นะครับกับฝากตอนนะครับส่งถึงหม่องนะครับคราวที่แล้วนะครับอยู่ลาดกระบังอ้ายเพิ่นก็เอาปลาหมึกสดมาให้นะครับเอาปลาหมึกแห้งมาต้อนนะครับเอาปลาแห้งมาฝากขอบคุณหลายๆได้กินกันทางด้านพ่อแหลมก็ได้นะครับผมฝากบอสนำแน่นะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้ออ้ายเด้อขอให้อ้ายอยู่ดีมีแห้งนะครับขอให้อ้าย กิจการของอ้ายเฮงๆปังๆนะครับผม รุ่งๆนะครับ รุ่งเรืองรุ่งเรืองกันแล้วกันเนาะ เอาคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันครับผม เดี๋ยวเราจะไปต่อกันคลิปหน้านะครับ ลองดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไง เอา สำหรับวันนี้นะครับผม คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้จะลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ จุงกระ អរគុណ บ๊ายบาย สวัสดีครับ